โอนะจ้านะจ้านะจ้าสวัสดีทุกคนนะครับผมช่อง
เฮ็ดยาดีแล้วหาเฮ็ดยาดีแล้วสาว
YouTube ครับผม
ยามะม่วงหาวมะนาวโห่
สวัสดีทุกคนช่อง YouTube ครับผมสวัสดีครับผมช่อง
เตรียมน้ำตาลอย่างดีนะ
YouTube ธงชัยไตรแก้วครับผม
กินแล้วมีประโยชน์นะมะม่วงหาวมะนาวโห่เรียบร้อยสามวันกินได้
วันนี้จะมาทำคน บรรยายยาดีอร่อยมาก แก้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ เออสวัสดีช่อง YouTube
แล้วไหนหน่อยช่วย
ช่อง YouTube ไม่ใช่ยุบหน่อยนั่งจะยุบเต็ดเต้าจะยุบอืม นั่งเลยนะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่กินแล้วมีประโยชน์นะ
ว่าไงว่าแนวเด้อพี่น้องปองปา
หายโรคหายภัยนะจ๊ะ
ช่องยูทูบตัวนี้เด้อ ตั้งกล้องไว้แล้ว เบิ่งมันว่าไงว่าแนวน่ะน่านั่นน่ะอยู่ในมุ้งเออเจ็บของขังเลย
หาวมะนาวโห่ กินแล้วมีประโยชน์นะจ๊ะ
ของขังอยู่เด้อพี่น้องนี่อันนี้มองไก่นอนนี่ไก่น้อยนอนนะ ไก่น้อยกำลังนอนตรงนี้นอนกระจกแว่นน้อยจกแว่นใน
กินแล้วมีประโยชน์นะจ๊ะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะจ๊ะ
แล้วมี อันนั้นนี่พัดลมไง เสียงดีพี่น้อง
ซื้อมาเห็ดอีก
เสียงกระดี น่า น่าดังดีพร้อมบัดนี้โอ้ยเนาะนี่ตั้งกันก็ได้เนาะ นั่งปังไป ห้องชินดินสยามนี่พี่น้องเด้อ สวัสดีกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
เนี่ยเห็นลม
ของใจจะแล้วเนาะ อัดไปเรื่อยพี่น้องบุกไป ไปอัปเดตพี่น้องบุกไปนะ พยายามเดตทั้งนอกพี่น้องบุกไปเบิ่งบีกับมีพกนอนนะพี่น้องเนี่ยบุกไป สวัสดีหนูตุ๊กนะ หนูตุ๊กไง นางเลาะเล่นดูดำเป็นนี่กัน หนูตุ๊กกำลังนอนดอกไม้กำลังออกเด้อ กำลังออกไอ้ลำเป็น เอากิน เอากิน พี่น้องปังไป ดูปลาด้วย ดูดอกไม้ด้วยกำลังออก ตรงนี้ออกแล้ว ตรงนี้ออกแล้วครับผม ตรงนี้ออกแล้วออกแล้วออกแล้วตรงนี้ ออกแล้วต้นดอกกุหลาบ ไก่น้อยใหญ่วะนี่ ไก่หมุนมาเลยไก่น้อย น่ะพี่น้อง นั่งดี เหยียบกวดน้ำพี่น้อง เหยียบกวดน้ำ นั่นแหละ อัปเดตน้ำมันอยู่จ้าจ้า ทำช่องยูทูบ เขาจะหาวินะพี่น้องก็ มาตั้งกล้องมองแดดๆนะวันนี้ มองแดดๆต้นของขังอะไรมันเป็นของกังเลย ของกองกัง สวยดีของกัง ของกังสวยดี ของดีพี่น้องไป ต้องต้องดี ดอกใจดี จบที่แดดพี่น้อง แดดร้อนมัน มันร้อน จบที่ต้นดอกไม้อันสวยงามมาลันดีเลย ดอกไม้อันสวยดีงามดีนะวันนี้เดินทุกกันทุกคนทุกคน เชิญนั่นเลย จบทริปกันเลยกันจบทริปกันเลย ทุกคนทุกคน ถ้าช่ำกับมีสิเบิ่งเลยจะรู้แหละเนาะ สวัสดีครับผม เดี๋ยวสิบหนาเทพแหล่จะคำเนาะ แหล่น้ำโมที่ชื่อนี่ละเนาะแหล่น้ำโมจะเจเลยนี่ น้ำโมแล้วก็จีวิสโรเนาะ สิบหนาเทพแหล่เนาะมันเนาะ ที่เจ้าตอนนี้ตอนนี้กันแลกันเงี้ยวตัวนี้มันกวนเลยเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาชีพลงในอันนี้สุขัญญามหา ยยามงคลหิไทยยานัง สาธุกันเทิน จบแล้วพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องไว้